มีปัญหาเรื่องสายตาสีม่วงนะจ๊ะไม่พี่กินวิตามินยังกินไม่ได้
เอามาได้เลย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้มัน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 ขัดแย้ง
พอดีเขากินไอเนี้ยค่ะยังไม่ควร
อ๋อครับครับผมอ๋อได้ครับ
อ่า โอเคค่ะ
ถ้าลูกค้ามีอาการตาแห้งขับมอเตอร์ไซค์แล้วน้ำตาไหลบ่อยตัวสีม่วงกระปุกสีม่วงช่วยได้ไหม
โอเคสีม่วงนี่ดีมากเลยครับเพราะว่ามันจะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงบริเวณเส้นเลือดฝอยของตามากขึ้นจะทำ
เส้นเลือดหอย
<laughs> เส้นเลือดฝอยครับ
อ๋อ
ที่รอบดวงตาครับมันจะ protect ดวงตาฮะคนที่มีปัญหาเรื่องตาแห้งนะครับตาอักเสบหรือตาล้านะครับจะมีสารพิเศษที่ชื่อว่าแอนโทแอนโทไซยานินนะครับ
ค่ะ
ออกเป็นตัวออกฤทธิ์ที่ช่วยเรื่องนี้นะครับ
อือฮึ
และคนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องการปรับสายตาจากที่มืดไปที่สว่างนะครับคนที่มีปัญหาเรื่องตาบอดกลางคืนเงี้ยครับ
ตาบอกมันคือแปลว่าอะไรพี่
ก็คือมองไม่เห็นในตอนกลางคืนครับ
มองไม่เห็น ตอนกลางคืน
มืดเหรอ
เวลาขับรถเงี้ยฮะอาจจะมองเห็นไม่ชัดหรือว่าคนที่ทำงานในที่แสงน้อยอะครับหรือว่าคนที่มีปัญหาเรื่องไปไปออกแดดไปเจอแสงจ้าอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะช่วยได้ด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อืม สรุปจะเอาคืออะไรเราจ้า
ทั้งคู่เลยฮะทั้งกลางวัน
ได้ทั้งสองอย่างด้วย
ทั้งสองอย่างครับ
มีมีคุณลูกค้าบอกว่าเอ็นดูคุณลูกค้าค่ะ ดูมีสาระมีมากเลย แล้วคงมองว่า
แต่ว่าแสดงว่าคนสนใจมากเพราะว่ากด
ใช่ คนสนใจเยอะ
เอ้ยโอ้โหรัวอะไรเนี่ย
ค่ะ ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแดกให้ดู อันไหนสีม่วงไหนสี
อันนี้สีเขียวนะจ๊ะช่วยเรื่องการนอน
จะได้หลับหลับไปเลย ไม่ต้องดูเรื่อง
แต่ไม่
นะ
นี้อะไร
ได้แบบทันทีนะครับจะผ่อนคลายครับผ่อน
จ๊ะ ไม่ได้ พี่ทำเรื่องอะไรไว้ พี่ต้องรู้เรื่องจะหลับไปเลยไม่ได้จ้ะ
เออ
ตัวนี้ตัวสูตรสีม่วงมีตัวสารสกัดเข้มข้นสูงถึง
สัตว์
สามพันสองร้อยสี่สิบ มิลลิกรัมเลยเหรอคะ
ใช่ครับปกติทั่วไปในท้องตลาดจะมีจะมี
แดกก็ชักเลยเนี่ยสามพันสี่ร้อยเลย
ทั่วไปในท้องตลาดจะมีประมาณ สองพันห้าร้อย ครับแต่ว่าของเราจะจะความเข้มข้นสูงที่สุดแบรนด์เราอ่ะจริงๆแล้วโรงงานที่นิวซีแลนด์เราเป็นโรงงานที่ผลิตให้กับแบรนด์ชั้นนำของโลก
อื
ทั้งทั้งทั้ง
ม
top five เลยนะครับ
สุดท้ายไปผลิตจากสมุทรวงศ์
ค่ะ
ไม่ใช่อันนี้นิวซีแลนด์
อ่ะ
รวม
สงสารพี่ช้องพี่นี่
ครับ ครับพี่พี่เป็กขอบคุณฮะ
ตอนนี้เหลือกี่นาทีแล้วทุกคน ทุกคนสามสิบวินาทีสุดท้ายถ้าไม่ confirm วันนี้นี่จะ
พี่มาใหม่นะ
ได้ครับพี่เป็ก
เสียดายเลยนะคะอาหารเสริมที่แบบ
ยินดีครับขอบคุณครับพี่
สารสกัดมาจากฟาร์มออร์แกนิกแบบนี้แล้วก็โรงงานจากประเทศนิวซีแลนด์นะคะทุกคน
ใช่ค่ะ สั่งแล้วอย่าลืมยืนยันออเดอร์ด้วยนะคะ สีเขียวช่วยเรื่องการนอนนะคะ แล้วก็สีม่วงช่วยเรื่องสายตานะคะ ราคาดีมากหลายคนได้ราคา สี่ร้อยกว่าบาทนะคะ กดกันด้วยแล้วยืนยันกันด้วยนะ เย้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ชองนะคะ
ขอบคุณมากครับพี่ธัญญาขอบคุณครับพี่เป็ก
อีกสามร้อยบ้านไม่ confirm เดี๋ยวกดแว่นมา
เฮ้ยสาวไปบ้านคุณเฟิร์นหน่อย
ครับ
แสดงว่าแบบคนสนใจแล้วก็ซื้อซ้ำเยอะ
เปิดเพลงเลย เพลงอะไรก็ได้น้องไม่ต้องเพลงนั้นนะ ปวดฉี่ละ
ในระหว่างนี้เราให้ตะกร้า
เป็นไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่พอเลยถ้าพี่กินแล้วพี่ฉี่แล้วพี่ฉี่
ที่เป็นไอ้นี่ ต่อมลูกหมากโต
ไม่มีของกินเลยเหรอวะเนี่ยฮะ
เริ่มหิวแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ น้องกระต่าย
น้องก็ตาย มีแมวมาไหมเนี่ย จริงเหรอไอ้เอ้ย
จริงเหรอ
นักร้องเหรอ
ใช่
อาร์ต
เชิญเลยค่ะมา
ไอ้เฮียเนี่ย
เดี๋ยวน้องตกใจ ทางนี้เลยก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ผ่านมา เอายัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไม้ให้ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะน้องกระต่า
โหนั่นไหล
ะ
ย
สวัสดี เอฟ ซี พี่เป็กพี่ธัญญาด้วยนะคะ
โอ้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เอาน้องไม้มียัง
ได้แล้วเรียบร้อยค่ะ
แม่มีแล้วใส่แล้ว
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ร้องเพลงฟังก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะ
เอ๊ะ
เอางี้บอกราคาก่อนบอกโปรแล้วเดี๋ยวร้องเพลง
ค่ะ ขอฝากบันนี่คอลลาเจนของน้องกระต่ายไว้ด้วยนะคะ จะมีสีแดงแล้วก็สีฟ้า ตัวสีแดงจะเน้นงานผิวเลยค่ะ ส่วนสูตรสีฟ้าจะช่วยในเรื่องของคนที่เป็นสิวผมขาดหรือร่วงเล็บกระดูกแล้วก็ข้อต่อ
ค่ะผิว
สองสูตรนี้ผสมผสมรวมกันได้เลยค่ะ วันนี้จัดโปรพิเศษให้เฉพาะพี่เป็กแล้วก็พี่พี่ธัญญาเลยนะคะ
จ้า
สองถุงแบบนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะผมพี่พี่ค่ะ แล้วก็มีกาแฟด้วยจะเป็นกาแฟแบบสาย healthy กาแฟตัวนี้ไม่มีน้ำตาล คอลลาเจนก็ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันนะคะ กาแฟวันนี้สองถุงเก้าสิบเก้าบาทไปเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ยทำไมราคาดีอ่ะ
เก้าสิบเก้าค่ะ ใช่ค่ะเฉพาะ
สองถุง
ใช่ค่ะเฉพาะอะไรของพี่ธัญญาเลยพี่เป๊ก
ไอ้เหี้ยถูกภาษีแรกอีกอะ ไอ้ชิบหาย ซีแรกร้อยเก้าเก้า
ใช่ค่ะ หนึ่งถุงมีทั้งหมดสิบซองค่ะถ้าเป็นกาแฟ
อ๋อมันน้อยกว่า
ใช่แต่ว่าถ้าเป็นคอลลาเจนหนึ่งถุงจะมียี่สิบซองสองถุงก็คือร้อยเก้าเก้าวันนี้เป็นโปรของพี่เป๊กแล้วก็ของพี่ธัญญาเลยนะ
ได้เลย
เอาเพลงอะไร
วันนี้เป็นเพลงสันดานเก่าค่ะเป็นเพลงเพลงของหนู
สันดานเก่า
ใช่ค่ะ
อุ้ยทำไมมาถึงก็ด่าพี่เป๊กเลยเหรอ น้องต่ายน้องต่ายเลิศนะคะ
ชิบหาย อ่ะน้องใหม่ไปเลย
น้องต่ายเลิศ
ทำไมมาถึงมันไล่สันดานเลย
เพลงน้องต่าย อ่ะ
เอาเพลงตั้งแต่เอา
งั้นเดี๋ยวกดกันไปเรื่อยๆนะใครล่วง
ไปเรื่อยนะ
ฝากพี่ๆกดให้ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถดูรีวิวใต้ตะกร้าได้เลยนะคะผม
กาแฟใช่ไหม
ก็คือ ใช่ค่ะกาแฟก็จะแบบช่วยคอหอด้วย
อ่า
พี่ธัญญาชิมหรือยังคะ
เนี่ยชิมคอลลาเจนอร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยรสชาติดีมาก
ขอบคุณค่ะ
แดกมันสีเล่เลย
เออเราร้องได้เลยใช่ไหมคะ
ลองเดี๋ยวเดี๋ยวมันประมาณไหนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ คีย์คีย์ได้แล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังเพลงแป๊บหนึ่งครับ
ไอเอาความเสียใจน้องไปล้มละลายเอาคำว่าให้อภัย
เอาเดิมเป็นอะไร
ออกไปใส่หา
ฟังนี้ไหม
สีเล็กเลย ลองชิมหน่อย
ไอเอาความเสียใจน้องไปล้มละลาย
ใช่เหรอเอ๊ะ คนละเพลง
อ๋อมันเป็นเร็วๆนะคะ ใช่ค่ะ
เปิดดิเปิดเปิดก่อน
กดที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะทุกคนมีสีแดงสีม่วงนะคะ
เราจะเราจะได้รู้ว่าเราเคยฟังหรือเปล่า
ใช่
แล้วก็มีกาแฟนะจ๊ะ
ผสมกันได้เลยนะคะ
มึงไม่พรีเมียมอ่ะ
ผสมกันได้หมายถึงสอง
ใช่ค่ะ
พรีเมียม
ชิ้นนี้ผสมกันได้เหรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นงานแบบ
ลงแผนตลอดเลย
อ่ะ เดี๋ยวลองผสมนะ
งานแบบว่า combo กันเลย แล้วก็ได้งานผิวที่แบบว่าจะเลิศเลิศกว่า
อ่ะสีฟ้ากับสีแดงผสมกัน
ใช่ค่ะ
ออกเป็นม่วงเลยมึงเย็นนี้
อุ้ยออกเป็นม่วง
ใช่ค่ะ
ผสมกันได้อันนี้ดูแลเรื่องผิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนกาแฟ
กาแฟจะช่วยในเรื่องมันก็สีอิ่มนะแม่จ๋ากินจะอิ่มเร็ว
ผสมผสมมาเป็นพี่เบอร์ด้วยนะพวกนี้ขี้แตกขี้แตก
ไม่อันนี้เป็นคอลลาเจน
คอลลาเจนคอลลาเจนคอลลาเจน
ใช่ค่ะเป็นคอลลาเจนเป็นงานผิวเลย ฝากพี่ๆกดให้ด้วยนะคะ วันนี้ สองถุง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคอลลาเจนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกาแฟ สองถุง เก้าสิบเก้า บาทเลยค่ะ
เก้าสิบเก้าบาทอ่ะทุกคนนี่
เก้าสิบเก้าบาทเหรอ
และยี่สิบซองนะทุกคน
กดได้เลยนะคะอุ้ยเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหรอคะ
ร้อยหกสิบเก้า
อู้
โหกดได้ร้อยหกสิบเก้าทั้งนั้นเลย
พี่พี่ๆกดได้เลยนะ วันนี้โปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด อยากให้ทุกคนกดกันเอาไปลองกัน คอลลาเจนตัวนี้คือไม่มีน้ำตาล กินง่ายไม่คาว แล้วก็
อ่า
ความหวานมาจากอะไร
เป็น ความหวานมาจากซูคราโรสเลยค่ะ สำหรับมะเขือเทศก็จะมีทั้งไลโคปีน ซึ่งมันอยู่ในผักและผลไม้สีแดงก็คือสูงมากๆ
อ่า
ต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็หนูใส่วิตามินซีเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพี่ๆเข้าไปด้วย แล้วก็มีแอคตาแซนทีน คอลลาเจนที่นำเข้าจากเกาหลีสี่ชนิดเลย
ร้องเพลง
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่ะ หยุดเวลาแป๊บ
หยุดแล้ว
เอาไปเลยเพลงเร็วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วฮะเดี๋ยวเร็ว
อยาก
มีมีไหมอ่ะ
กอดอายบ่ลง อย่าเพิ่งลงเจ้าของว่าน้องทิมอายบ่ได้ คนหลายใจมักง่ายบ่แม่นควายตัวเก่าเสียยอมไม่ตัวซ้ำๆซักซา
มีคนสะดุ้ง
โอ้ โอ้
เราไม่ได้ยิน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราอีกทีเราจะไปนั่งอยู่ตรงนู้นใกล้ๆ
อ่ะ
ไม่มีไมค์ไหมเนี่ย
มีมีครับมีครับ
เสียงในไลฟ์ชัดนะโอเค
กอดไอ้บอลลงเลย
พี่พี่หนูขอโทษนะคือหนูมันเป็นเพลงหนูร้องอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ไม่ต้องขอโทษค่ะเพลงเพราะค่ะ
เอาละค่ะ
เอาใหม่
กอดอายบ่ลง
ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งลงเจ้าของว่าน้องทิมอายบ่ได้ คนหลายใจมักง่ายบ่แม่นควายตัวเก่าสิยอมไม่ตัวซ้ำๆสักซา โอ้ โอ้
มึงตบไม่ถูกจังหวะนั่นเองตบ
อายเอาความเสื่อใจน้องไปล้มละลายเอาคำว่าให้อภัยออกไปใส่หากินเอาคารมลอยเล่เลี่ยมมาตัวน้องจนชินฟังนึกสันดาน
ดัง
ใจอายตั้งดนตั้งนานเพิ่งสิหูอายมีชู้จนผู้คนกล่าวขานคนบ่มีจรรยาบรรณบ่ถือสาหัวมันถือว่าเป็นข่าว ความฮักมันกินบ่ได้คือเขากะหัวฮักคนผิดชีวิตสิชิบหาย ผู้ชายพันนี้ โอ้ โห ว้า ทิมสันดานเก่าบ่ได้ คันยังเอานิสัยไร
ไปไหน เพลง
เดี๋ยว
เพลง เพลง
แล้วพี่เป๊กแปลออกด้วยอ่ะ
ไปไหน
ไปฉี่
มีละ
เก่าออก น้องก็ร้องกระแทกหูพี่ไง
คนร้อนตัวมันก็อย่างนี้แหละแม่
เดี๋ยวมาเอาคังไลฟ์เลย
เพลง เพลง
แล้วพี่เป๊กแปลออกด้วยอ่ะ
ไปไหน
ไปฉี่
มีละ
เก่าออก น้องก็ร้องกระแทกหูพี่ไง
คนร้อนตัวมันก็อย่างนี้แหละแม่
เดี๋ยวมาเอาคังไลฟ์เลย
เฮ้ยขายของดีกว่า ขายของดีกว่า อ่ะมา
อุ๊ย
ต่อเลยค่ะ
จริงเหรอพยายาม
ขายของต่อเลย
เออ
ขายของดีกว่า
ใครที่แบบว่าตอนนี้กำลังมองหาคอลลาเจนกินอยู่แนะนำว่าเป็นคอลลาเจนตัวนี้เลยลองสักหนึ่งเซตก็ได้นะคะวันนี้กระต่ายเอาทั้งถุงสีแดงแล้วก็ถุงสีฟ้ามาให้กับพี่ๆเลยหนึ่งถุงจะมีทั้งหมดยี่สิบซองกินผสมกันได้